สวยวันสวยคืนเจาะลุคล่าสุดคิมเบอร์ลี่ไม่ธรรมดา ราคา หก หลัก สวยวันสวยคืนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนางเอกซุปตาร์แห่งช่องสามอย่างคิมเบอร์ลี แอน เทียมศิริหวานใจของพระเอกหนุ่มหมากปริญ นอกจากความสวยออร่าจับแล้ว เรื่องการแต่งกายต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะแต่งแบบไหนก็ดูสวยปังและดูแพง เรียกได้ว่าห่มแบรนด์เนมทั้งตัวเลย อย่างลุคล่าสุดที่เธอแต่งตัวพร้อมทั้งโพสท่าสวยๆที่หน้ารถ เรามาส่องกันดีกว่าค่ะว่าเธอนั้นใช้แบรนด์อะไร Wild West West ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Mini Saddle Bag สามพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท Wild West Boot Cut Pants เจ็ดพันเก้าร้อย บาท Adjustable Shoulder Strap สี่หมื่น บาท ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเองค่ะ